พบกับแนนพบกับชุดแต่งจัดเต็มแล้วนะคะ วันนี้แนนอยู่กับเจ้าตัว Ranger กระบะยกสูงนะคะคันนี้นะคะจะเป็นรุ่น XLS นะคะ สีขาวนะคะ เคสนี้นะคะ ลูกค้า request มาเลยอยากได้แบบดุๆเลย เราก็จัดให้เลยนะคะ ไปชมกันว่าเคสนี้แต่งอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะจะเป็นกระจังหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็น Victor นะคะ กระจังหน้าแบบซิกๆแบบนี้เลยนะคะ มีดีไซน์เพิ่มเข้ามาโดยเป็นสีแดง สีน้ำเงิน แล้วก็สีฟ้านะคะ ที่ลูกค้า request อยากได้แบบสวยๆ แบบโดดเด่นก็ต้องเป็นแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับไฟ 3 จุดนะคะ สีขาวนะคะ แล้วก็มีในไฟ LED ด้านข้างตรงนี้เลย สามารถเลือกได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบสี่เหลี่ยมหรือว่าเป็นแบบตัว U แบบนี้ลูกค้าก็ request ได้เลยนะคะ แล้วก็มาในส่วนของด้านหน้าของเรานะคะ แบบดุมากยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของกันชนหน้าหรือสเกิร์ตหน้าตัว Victor คันนี้นะคะค่ะมาเป็นพร้อมกับสีดำเงานะคะ ตัดกับสีขาวมุกนะคะเฮ้ย อันนี้ไม่ใช่สีขาวมุกนะคะ คันนี้จะเป็นสีขาวธรรมดานะคะ ค่ะมาในส่วนของด้านหน้าของเรานะคะที่ขาดไม่ได้เลย ตัวนี้จะเป็นม้านะคะ ม้าแบบใหญ่เลยค่ะ ตัวนี้จะเป็นโลโก้เลยนะคะ เป็นสีเงินค่ะ เตรียมตัวออกมาวิ่งเลยนะคะม้าคันนี้นะคะ มาด้านข้างของเรานะคะ ก็ในส่วนของด้านข้างของเราก็มาในส่วนของซุ้มล้อนะคะ ซุ้มล้อของเราก็จะเป็นแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้นะคะ จะเป็นซุ้มล้อที่มากับชุด Victor ด้วยนะคะคันนี้นะคะลูกค้าอยากได้เป็นซุ้มล้อเป็นดำเงานะคะ ค่ะแบบฟันเฟืองแบบนี้นะคะแล้วก็ที่ขาดไม่ได้นะคะ มาพร้อมกับแม็กนะคะ Oasis นะคะ ตัวนี้ลูกค้า request อยากได้เหมือนตัว U เหรอเรียกตัว U ไอ้เรียกตัว V เหรอเรียกก้าน Y อ่ะประมาณก้าน Y นะคะ ตัดด้วยสีเงินนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของเขานะคะ ขนาดแม็กนะคะจะเป็นขอบ 20 นะคะ ยางจะเป็นยางดีเซนติไทนะคะ AT นะคะอ่ะตัวนี้ AT ใช่ ขนาดยางอยู่ที่ 27555 R 20 เลยนะคะ ค่ะมาในส่วนด้านข้างของเรานะคะ ก็มาในส่วนของสติกเกอร์ตรงนี้เลยนะคะ ลูกค้าอยากให้มันดุดันมากยิ่งขึ้นก็เป็นคำว่า Ranger ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ที่เขียนสีแดงๆ ก็จะเป็นคล้ายๆ Wildtrak นะคะ แล้วก็ครอบมือเบ้ามือนะคะ ตัวนี้เป็นสีดำเงา แล้วก็คิ้วกันสาดนะคะ ค่ะมาในส่วนท้ายของเรานะคะ มันก็จะมีในส่วนของฝาถังนะคะ สีดำเงาเช่นเดียวกันที่ลูกค้า request อยากตัดกับตัวรถนะคะ แล้วก็คันนี้นะคะก็จะเป็นในส่วนของ roll bar นะคะ roll bar Outlander นะคะค่ะมีไฟ LED ด้านท้ายด้วยนะคะ เพื่อส่องข้างหลังให้ดูท้ายกระบะนะคะ ดูสัมภาระข้างหลังค่ะ มีไฟเบรกดวงที่ 3 ด้วยนะคะ ค่ะ ที่ขาดไม่ได้ของเรานะคะคันนี้นะคะก็จะเป็นไฟนะคะ Full LED เลยนะคะ แล้วก็ครอบสีดำเงานะคะ กระบะของเรานี่แบบนี้เลย ก็จะเป็นในส่วนครอบกระบะท้ายแบบตัวนูนเลยนะคะคำว่า FORD สีขาวค่ะ รถก็สีขาวตัวนี้ก็ตัดเป็นสีขาวเช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็จะมีในส่วนของอะคริลิกค่ะ เป็นสีดำเงานะคะ ที่ขาดไม่ได้เลยคันนี้ก็นี่เลย ตัว กันชนท้ายนะคะ กันชนท้ายเหล็กของ Outlander เช่นเดียวกันนะคะ แล้วก็มีห่วงแดงด้วยค่ะ ตัวนี้ไว้สำหรับลากจูงนะคะ มีไฟ LED นะคะ ในส่วนของตรงนี้ด้วยนะคะ ค่ะ ไม่ว่ารอบคันจะเป็นยังไงนะคะ เราก็จัดให้ลูกค้าตามที่ลูกค้าต้องการได้เลยนะคะ คันนี้นะคะ แต่งรอบคันแล้วก็ได้ดอกเบี้ยพิเศษไปเลยนะคะ ตอนนี้นะคะราคารถคันนี้นะคะ จะเป็นรุ่น Ranger XLS นะคะ ราคาเดิมอยู่ที่ 924,000 บาทนะคะ ตอนนี้เราไม่ขายค่ะ เราขายอยู่ที่ 799,000 บาทนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจเข้ามาพบกับแนนได้ที่โชว์รูม Ford RMA สาขากระพึงนะคะหรือโทรตามเบอร์นี้เลย 065-990-9080 ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย